こんにちは อ่ะอ้าวเก่งกิเดสกัง พบกันอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนค่ะว่าที่สุดของความเสียวต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นกับรายการ Sexxuka Jun ค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงค่ะคุณผู้ชมแหม วันนี้นี่นะคะมีเรื่องเด็ดๆจะมาพูดสำหรับคุณผู้ชมที่ผู้ชายหลายๆท่านนี่นะคะเคยคิดแล้วก็เคยมีคำถามที่อยากจะรู้เขาว่ากันว่าสันดานของมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะย่อมมีความอยากรู้อยากเห็นค่ะไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายใครจะอยากรู้มากน้อยแค่ไหนอันนั้นแล้วแต่สันดานของแต่ละคนค่ะแต่วันนี้ Sexxuka Jun นี่นะคะจะพูดถึงเรื่อง สิ่งที่ผู้ชายอยากรู้มากที่สุดเกี่ยวกับผู้หญิงนั่นก็คือ ทันทันทานผู้หญิงเนี่ยนะคะ ช่วยตัวเองหรือไม่ แน่นอนค่ะว่าจะเหลือเหรอ <laughs> ช่วยสิคะช่วย แล้วก็ช่วยอย่างไรช่วยอย่างไรอ่ะ <laughs> คือมีหลายวิธีค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายนี่ช่วยอยู่แล้วห้าสิบเก้าเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ย ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ช่วยตัวเอง ดิฉันว่าไม่ใช่ฟัง Sexxuka Jun ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงช่วยตัวเองอันนั้นถูกค่ะแต่อีกสี่สิบเอ็ดมันก็ช่วยค่ะแต่มันไม่บอกค่ะ <laughs> สรุปแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันช่วยค่ะนะผู้ชายแพ้ค่ะผู้ชายมันแค่แปดสิบผู้หญิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแน่นอนกูรูยืนยันแล้วอ่ะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะ เขาช่วยตัวเองอย่างไรไม่ว่าจะเป็นใช้เอ่อ เนี่ยนะคะหรือว่าจะเป็นใช้กระบงกระบอกขนมขลามอะไรก็แล้วแต่แหละ เราจะมาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะพูดถึงเรื่องมุมมองของคำว่าช่วยตัวเองเออเพราะบางคนรับไม่ได้ไงบางคนก็รับได้อะไรอย่างนี้ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าการช่วยตัวเองเนี่ยนะคุณเนี่ยอย่าไปอคติกับมันเลยค่ะอย่าไปมองด้านลบค่ะมองโลกให้ดีเข้าไว้ค่ะเพราะว่าการช่วยตัวเองเนี่ยนะ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะอุ้ยเพลินค่ะเพลินแซ่บเบอร์นะคะแล้วก็เขาบอกว่านอกจากจะไม่น่ากลัวแล้วเนี่ยนะ คุณอย่าไปรู้สึกละอายแก่ใจค่ะอันนี้ดิฉันเคยเป็นค่ะครั้งแรกช่วยตัวเองรู้สึกว่าไอตอนเสียวนี่ไม่เท่าไหร่นะพอเสร็จแล้วรู้สึกก็นั่งขำตัวเองว่ากูทำอะไรลงไป <laughs> จริงไหมคะผู้หญิงค่ะรู้สึกอายตัวเองไงอายใจตัวเองก็บอกว่าอุ้ยจะมีใครเห็นหรือเปล่าผีสางเทวดาจะเห็นไหมกูทำอะไรลงไปอะไรอย่างนี้นะไม่ผิดกฎหมายค่ะทำไปเลยค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าการช่วยตัวเองนอกจากจะไม่ติดโรคไม่ทำให้ท้องไม่ทำให้ร่างกายซูบซีดผายผอมเหมือนเสพยาแล้วนะคะยังไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตและจิตใจไม่เป็นอันตรายไม่เป็นอันตรายนะนอกจากว่าคุณนี่นะคะจะ ช่วยตัวเองแบบโง่ๆอย่างเช่นโง่ๆยังไงอันนั้นอันตรายแน่นอนอย่างเช่นไอ้ที่ไปแบบมาเลือกเอาขวดโรลออนเนี่ยนะคะมาอุดรูของตัวเองขวดโรลออนมันจะไม่ผิดหรอกค่ะแต่ผู้หญิงเวลาที่คุณเสียวเวลาที่คุณมันจะเสร็จน่ะมันจะมีการแบบว่าเขาเรียกว่าขมิบแล้วกล้ามเนื้อตรงนั้นมันจะรัดรัดรัดขมิบเข้าไปแล้วโรลออนมันสั้นๆเองแล้วเวลาที่คุณเสียวนี่คุณอยากจะกระแทกกระแทกกระแทกเข้าไปมันสุดให้มันแบบว่าถึงใช่ป่ะพอมันเข้าไปแล้วอื เข้าเลยค่ะเข้าไปสุดมิดเลยทีนี้ยังไงออกไม่ได้ก็ต้องไปขึ้นขายอย่างค่ะให้แพทย์นี่นะคะได้เขี่ยออกมาให้อันตรายค่ะเป็นข่าวค่ะทั้งที่ดีนะถ้าคุณว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงท่านไหนเนี่ยนะคะคลั่งไคล้ที่จะใช้ขวดโรลออนนี่ฉันขอให้เลือกแบบว่าโรลออนแบบสเปรย์ดีกว่านะเพราะว่าบั้งมันจะยาวๆหน่อยแบบสเปรย์นะคะโอเคอันนั้นอาจจะไม่อันตรายแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะแบบว่าปุ๊บหายเข้าไปในรูทั่งของคุณได้นะคะด้วยรักและห่วงใยจาก Sexxuka Jun ค่ะ ชื่นใจค่ะน้ำแข็งเหลือนี่ควรเก็บไว้นะคะมีประโยชน์ค่ะการช่วยตัวเอง <laughs> อ่ะมาถึงข้อที่สองเขาบอกว่าการช่วยตัวเองเนี่ยค่ะผู้หญิงค่ะ มันเป็นสิทธิส่วนตัวค่ะอันนี้เนี่ยมีระบุไว้เนี่ยนะคะชัดเจนถูกต้องตามกฎหมายค่ะช่วยตัวเองไม่ผิดค่ะแล้วก็การช่วยตัวเองนี่นะเขาบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวเพราะฉะนั้นแล้วนะคำว่าส่วนตัวมันจะต้องอยู่ในที่ส่วนตัวนิดนึงในที่ลับๆนี่นะคะลับตาคนไม่ใช่บอกว่ากฎหมายเนี่ยบอกว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่คุณทำได้ถูกกฎหมายไม่ใช่ว่าจะไปสแคตแม่ถางออกแม้ไปแผ่แม่เบี้ยอยู่หน้าบ้านตัวเองนี่ไม่ได้นะคะหรือว่าจะไปแบบว่า อยู่สาธารณะอันนี้ก็ไม่ผ่านค่ะเพราะว่าสิทธิส่วนตัวของคุณนี่จะถูกยึดทันทีค่ะอันนี้ก็ต้องระวังไว้ที่ที่ไม่สมควรที่จะไปทำบางทีคุณอาจจะคิดว่าทำไมมันส่วนตัวอย่างแบบว่าในลงในรถอะไรเนี่ยนะคะมันก็ถูกค่ะมันก็เป็นรถของคุณคุณก็แบบว่ากันอยู่ข้างในเนี่ยนะก็ไม่ผิดแต่ ถ้าเกิดว่ารถคุณมันไม่ติดฟิล์มดำเออถ้าเกิดว่ามันแบบโอ้โหโปร่งใสมาเลยมองเข้าไปเห็นหมดค่ะเห็นไส้ติ่งเลยทีเดียวอันนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายนะต้องติดฟิล์มดำและที่สำคัญถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะอย่าทำให้รถขย่มค่ะอันนั้นเราก็จะไม่ว่ากันค่ะคุณผู้ชมค่ะ